โอ้โหดู ยอดใหม่ของ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายฮะ แตกยอดออกมาโหสวยมากๆเลยฮะ เนี่ยแค่ยอดใหม่เนี่ยยาวเป็นเกือบเม็ดแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาฮะนี่กอใหญ่มากๆเลย โอ้โหดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพา เลาะมาชมเฟิร์นกันหน่อยฮะเฟิร์นสวยๆดูฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย เห็นหลังลายๆไหม มันไม่ได้ลายตั้งแต่เกิดนะพวกนี้มันก็จะ ถึงช่วงเวลาหนึ่งที่ใบของเขาแก่นะพร้อมที่จะขยายพันธุ์ ก็จะมีสปอร์นะเกิดขึ้นที่ด้านหลังของเขา นี่แหละที่เขาเรียกว่าข้าหลวงหลังลายละ ก็น่าจะเป็นไม้ที่ปลูกไว้ในรั้วในวังนะ ในยุคสมัยก่อนนะ ก็เลยเปรียบเทียบกับเป็นข้าหลวง หลังลายอาจจะโดนเฆี่ยนโดนตีนะ นี่มาดู เนี่ยสปอร์ของเขาเนี่ยพร้อมที่ขยายพันธุ์แล้วเนี่ย โดนลมพัดไปมันก็จะปลิวไปเกาะตามที่ต่างๆที่มันชุ่มชื้นนะ มันก็จะ ขยายพันธุ์ไป นะ ก็จะงอกเป็นต้นเล็กๆต้นใหม่นะ หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะ เพาะแบบ ใส่มีเดียจะเกิดไหมเกิดฮะ หรือว่าแค่ขุยมะพร้าวที่สะอาดนะขุยมะพร้าวที่สะอาดเราแช่น้ำให้ชุ่มก็สามารถที่จะเกิดได้ เรา ลองดูง่ายๆนะว่า มันเกิดง่ายขนาดไหน นี่ฮะไปดูที่โคนนั่น โคนของเขาเนี่ย เวลาสปอร์นะสปอร์ของ มันปลิวนะเนี่ยนี่พวกนี้สปอร์ที่อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย มันปลิว มาเกาะ มาติดนี่เห็นไหมฮะ ทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยนี่คือ ต้นใหม่นะต้นใหม่ของ เฟิร์นเนี่ยต้นเล็กเนี่ยทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย กำลังเกิดเพียบเลย ในสวนที่น้าเล็กเอาไป ปลูกน้าเล็กก็มาแงะจากตรงนี้แหละนะ แงะจากต้นเล็กๆแล้วเอาไป ชำไว้นะพอเขาโตเราก็ ค่อยเอาไปปลูกไปขยายเรื่อยๆนี่ฮะนี่ให้ดูเนี่ย เขียวๆเนี่ย นี่คือสปอร์ของเขา ที่มาเกาะแล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะ นี่ เยอะแยะเลย งั้นใครที่อยากจะหาเฟิร์น ข้าหลวงหลังลายที่ไปปลูกตั้งแต่เล็กๆนะ หรือว่าทำเป็นแขวนเป็นอะไรให้สวยๆเนี่ย หาได้แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะได้ใหญ่ๆเราไปซื้อเขาเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยนะนี่แหละฮะ ดูว่า ต้นใหญ่มันเป็นยังไงกอใหญ่มันเป็นยังไงนี่ความยาวของใบของเขาเนี่ยโอ้โห ดูประมาณสัก2 เมตรนะ นี่ยาวจริงนะ เนี่ย2 เมตรจริงๆอะประมาณนะ นี่ดูฮะ และจำนวนใบในแต่ละ ชั้นนี่ก็ถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพานับดูว่า ในแต่ละเกิดมาแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีกี่ใบ โดยประมาณนะฮะนี่เรามาดูด้านในกัน เราจะเห็นว่าเกิดมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีสปอร์นะฮะนะต้นใบอ่อนยังไม่มีสปอร์ ใบแก่ถึงจะมีสปอร์ที่เป็นอยู่ด้านหลัง ลองนับเล่นๆดูนะว่าที่มันงอกขึ้นมาในแต่ละชั้นเนี่ย โดยประมาณเท่าไหร่นะสำหรับ ชุดนี้ น้าเล็กเริ่มรับ เอาแถวนอกเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ก็เกือบ20ใบอะ แล้วใบแต่ละใบเนี่ยไม่ธรรมดาฮะ ความกว้างเกือบฟุตเลยฮะนะดูฮะดู ก็ประมาณ10 นิ้วฮะนะเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะใหญ่จริงๆฮะต้นเนี้ยนี่ เนี่ยต้นนี้เนี่ยโหตั้งโชว์นี่สวยเลยฮะเนี่ยดูฮะ อยู่ใต้ร่มไม้โอ้โหชอบฮะนี่ดูสวยงามฮะสวยงาม ดูความร่มรื่น เนี่ยเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะสวยอย่างนี้แหละ ต้นที่ยังไม่ใหญ่นี่ก็กำลังเตรียมใหญ่เหมือนกันนี่ฮะบรรยากาศเดียวกัน นี่ฮะ อันนี้ ความยาวเมตรกว่าๆยังไม่ถึง2เมตรแต่ต้นใหญ่เนี่ยโห2เมตรแน่นอนเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พาเดินชม ต้นเฟิร์นกันเฟิร์นข้าหลวงหลังลายที่กอใหญ่มากๆนะ แล้วก็สวยมากๆด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ